เสียงกระซิบในวารวันวิปลาส ก่อนนักสำรวจหนุ่มยืนอยู่หน้าประตูเหล็กสนิมขระของโรงพยาบาลจิตเวชวารวันวิปลาสบนเนินเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเย็น เขาตั้งกล้องวิดีโอด้วยความท้าทาย แม้คำเตือนของชาวบ้านจะยังก้องอยู่ในหัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็มีชัยเหนือความกลัว อากาศภายในเย็นเยือกและหนักอึ้ง ฝุ่นละอองลอยฟุ้งในลำแสงไฟฉาย ก่อนเดินลึกเข้าไปจนพบห้องผู้ป่วยเก่า ที่มีภาพวาดเหมือนเด็กขีดเขียนเต็มผนัง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ของเด็กก็ดังแว่วมาจากสุดทางเดิน เขาพยายามบอกตัวเองว่านั่นเป็นแค่เสียงลม เขามาถึงห้องบำบัดด้วยไฟฟ้า อุปกรณ์โบราณยังคงตั้งตระหง่านกลางห้อง ในความเงียบงัน ไฟบนแผงควบคุมเก่าๆ พลันกระพริบติดขึ้นมาเอง เสียงหัวเราะของเด็กดังใกล้เข้ามาอย่างน่าขนลุก ตามด้วยเสียงกระซิบแหบพร่าที่เรียกชื่อเขาชัดเจน กร ความกลัวเข้าครอบงำ ก่อนหันหลังวิ่ง แต่ทางเดินกลับถอดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปลายทางมีเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ ข้างๆกันคือเงาของเด็กน้อย เสียงกระซิบดังอยู่รอบตัว แบตเตอรี่กล้องดับวูบลง ภาพสุดท้ายคือเงาทะมึนที่พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว